สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพามาชมบ้านสองชั้นบนเนินเขา ติดแม่น้ำป่าสักที่ตำบลสองคอน อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ก่อนไปชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดอสังหาดีๆกันนะคะ ขายบ้านพร้อมที่ดินบนเนินเขา เนื้อที่ตามโฉนด สามร้อยสามสิบ ตารางวา ด้านหน้าติดแม่น้ำป่าสักหน้ากว้าง สามสิบ เมตร ลึก ห้าสิบ เมตร มีทางสาธารณะเข้าถึงที่ดิน ห่างจากถนนลาดยางประมาณ สามร้อย เมตร บ้านสองชั้นบนเนินเขา น้ำไฟพร้อมอยู่ ที่สูงน้ำไม่ท่วม มีรั้วรอบขอบชิดเรียบร้อย มีเพื่อนบ้านข้างเคียงไม่เปลี่ยวนะคะ เดินทางสะดวกสบายห่างจากตัวอำเภอและตลาดแก่งคอยประมาณ ห้า กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองสระบุรีประมาณ สิบสาม กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร เสนอขายในราคา สามล้านเก้าแสน บาทพร้อมโอน ท่านใดสนใจติดต่อเบอร์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ